สวัสดีครับมาพบกับนั่งกินนอนกินนะครับ EP 6 ครับวันนี้นะครับเรามีการปรับเปลี่ยนเนาะจากที่ปกติเราจะทำเป็นของคาวนะครับทั้งกะเพราข้อไก่นะครับหรือว่ารีซอสโต้นะครับวันนี้ครับเราจะมาทำของหวานกันครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรครับเชฟต้า
วันนี้เราจะทำเมนูเครื่องดื่มครับ
ครับผม
เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลนะครับชื่อเครื่องดื่มของเราวันนี้ก็คือ Lemonade Strawberry ครับ
ครับผมก็ผมขออธิบายนิดนึงนะกันนะครับม็อกเทลก็จะเหมือนค็อกเทลเนาะแต่ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ก็
เป็นส่วนประกอบนะ
ใช่ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิธีทำเมนูนี้นะครับทำยังไงบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
เลยครับ
ก็เริ่มแรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับเนื่องจากเป็นเมนูนะครับที่ลงท้ายสตรอเบอรี่เราก็ต้องมีสตรอเบอรี่ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะหั่นกันทำการหั่นกันก่อนนะครับกับตัวสตรอเบอรี่ซึ่งสตรอเบอรี่วันนี้ครับเราได้มาจากไหนเอ่ย
ครับ คือวันนี้ผมซื้อสตรอเบอรี่มาจาก import จากเกาหลีครับ
บอกจากตลาดนี้ฮะแล้วนะครับ
ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะหั่นสตรอเบอรี่เป็นแว่นนะครับผม
ครับผม
ปึ๊บ ตัดหัวออกก่อนนะครับแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ
ส่วนผสมอย่างอื่นนะครับก็จะมีผมบอกอะไรก็ได้มีน้ำมะนาวเนาะ
มีเลมอนมีน้ำเลมอน
มีน้ำเลมอนมีน้ำมะนาวใช่ไหม
มีน้ำเลมอนครับ
น้ำเลมอนครับ ส่วนอันนี้ก็คือ
น้ำมะนาว
ก็สิ่งที่มันต่างกันครับเลมอนก็จะเป็นมะนาวเนาะแต่เป็นมะนาวฝรั่งครับมันจะมีสีนะครับของผลไม้ก็คือเป็น
สีเหลือง
สีเหลืองนะครับแต่ของไทยก็จะเป็นสีเขียวนะครับถ้ามันไม่สุกเกินไป
เขียว ครับ
เรียกว่าสุกหรือเปล่าครับคุณเชฟ
มันไม่เชิงว่าสุกอะครับ
ขออนุญาตครับ
ลองโอเคครับ คุณเฟิร์สลองดมกลิ่นครับว่าอันไหนหอมกว่ากันระหว่างเลมอนกับมะนาว
อ๋อได้เลยครับ
ครับ
มันนี้มันจะมีความปลาแหลมปลาแหลมแบบดีดๆขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้จะมีความนัวๆกว่านะครับ
ใช่ครับนี่คือความต่าง
นะ
โซสักอึกดิ
อย่าเลยครับ
<laughs> นี่คือความต่างของเลมอนกับมะนาวครับผม
ครับผมแล้วอันนี้คืออะไรครับเชฟ
อันนี้คือน้ำเชื่อมครับ
น้ำเชื่อมก็คือมาจากน้ำบวกน้ำตาล
ใช่ครับน้ำหนึ่งถ้วยตวงน้ำตาลหนึ่งถ้วยตวงแล้วก็ก้านเก่าฮะ
ครับผม
ครับผม
น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลอะไรหรือเปล่าครับ
น้ำตาลอะไรก็ได้ครับเป็นไข่จริงๆให้ใช้เป็นไข่ขาวดีกว่าครับ
อ๋อได้ครับผม
น้ำตาลปี๊บได้ไหมฮะ
อยากใช้ก็ใช้ครับไม่เป็นไร
แต่มันจะปลาแรมปลาแรมหน่อยนะ
แต่มันจะแบบอีกอย่างหนึงเลยฮะมันจะแบบ
เหมาะกับการทำส้มตำอะไรพวกนี้มากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าคุณจะลองก็ไม่ว่าครับผม ถ่ายรูปให้ผมดูนะผมอยากเห็น
<laughs> หรือส่ง
อยากรู้สูตรใหม่เหรอ
หรือส่งมาให้ชิมก็ได้
ได้ครับผมอยากลองมากอยากดูเหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวหั่นสตรอเบอรี่เสร็จเดี๋ยว เราจะไปต้มสตรอเบอรี่กันเลยครับ
ได้ครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต้มตัวสตรอเบอรี่กันนะครับ
ครับผม
เริ่มด้วยการที่จุดแก๊สนะครับให้มันติดนะครับตอนนี้ก็มีการติดอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับมีเคล็ดลับในการต้มสตรอเบอรี่ไหมครับ
คือเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเชื่อมลงไปในสตรอเบอรี่ครับให้สตรอเบอรี่มันนุ่มมัน
และนี่นะครับก็คือน้ำเชื่อมสูตรพิเศษนะครับ
ครับใส่ลงไปเลยครับ
โอ้โหร้อนมากเดือดปุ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 ดเลยครับ
โอเคครับเมื่อเราใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วนะครับ
ครับผม
ตามด้วยน้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาวก่อนนะไม่ใช่เลมอนนะครับ
ครับ ไม่ใช่ครับเลมอนอยู่ตรงนู้นครับ ครับผม ทีนี้เดี๋ยวจะคนให้เข้ากันนะครับ
ครับผม ก็ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรครับเชฟ
เดี๋ยวจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปครับ
ก็คือสตรอเบอรี่ทั้งหมดนะครับที่เราหั่นเป็นแว่นเมื่อกี้
ใช่ครับเดี๋ยวใส่ไปเลยครับผม
แล้วไฟที่เราต้องใช้นี่คือไฟระดับไหนครับ
ไฟกลางๆครับผมไฟกลาง
ก็ไฟนะครับทำไมเราต้องใช้ไฟกลางครับ
ครับผม เพื่อให้สตรอเบอรี่ไม่เละถ้าเราใช้ไฟแรงสตรอเบอรี่เละครับแต่ถ้าเราใช้ไฟอ่อนสตรอเบอรี่ไม่สุกมันจะดิบจะดิบอยู่
ครับ ก็คือต้มให้สตรอเบอรี่สุกเฉยๆนะครับ
ครับผมครับผมใช่ครับ
ซึ่งถ้าสตรอเบอรี่สุกเราจะดูได้ยังไงครับ
คือมันจะมีความใสของสตรอเบอรี่ข้างในครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ ตอนนี้ครับน้ำเชื่อมน้ำมะนาวก็สตรอเบอรี่เข้ากันแล้วครับผมเนี่ยครับคือสตรอเบอรี่สุกแล้ว พี่ครับ
มันก็จะมีความใสมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เนี่ยครับมันก็มีความข้นด้วยครับ
ครับ
จากน้ำเมื่อกี้ของเราเป็นน้ำสีเขียวใช่ไหมครับเมื่อใส่สตรอเบอรี่ลงไปกลายเป็นน้ำสีแดงครับผมเห็นไหมครับผม
ครับ เพราะว่าน้ำตัวในสตรอเบอรี่ก็ออกมาด้วยเนาะ
ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดจานใส่แก้วกันดีกว่าครับผม
ฟันดิ
โอเคครับ เมื่อเราใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วครับใส่น้ำเลมอนใส่ในนี้ครับผม
ครับผม
ที่เราใส่น้ำเลมอนที่หลังเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับเพราะอะไรครับ
เพื่อให้มีความหอมของเลมอนอยู่ครับผม
มันจะไม่โดนกบหั่นจากความร้อนเนาะ
นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วไปเลยครับ
ครับผม ก็พยายามเวลาตักครับอย่าโดนขอบแก้วเนาะเพราะเรา เอาไปใส่กับน้ำตาลมาแล้ว
ใช่ครับผม
ก็ด้านล่างๆครับก็พยายามอย่าเพิ่งใส่ตัวสตรอเบอรี่ครับพยายามตักแค่น้ำเนาะ
ครับ
พอข้างบนครับก็ค่อยๆตักสตรอเบอรี่ใส่ครับมันจะได้ดูสวยงาม
โอเคครับ
ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ทางเชฟต้านะครับไปจัดแก้วเนาะทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูตอนชิมกันครับ
ครับได้ครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนนะครับในการชิมนะครับเมนูอะไรครับเชฟ
Lemonade Strawberry ครับ
ก็จะมีส่วนผสมนะครับของมะนาว Lemonade นะครับรวมถึงสตรอเบอรี่
แล้วก็น้ำเชื่อมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมมาลองชิมกันนะครับ
เชื่อมครับ
ก็แก้วที่ผมจะชิมนะครับก็จะมีตัวน้ำตาลเนาะเชฟ
ใช่ครับ
ในการ ตัดรสผมเข้าใจถูกไหมโอเค
ครับ ถูกต้องครับ
มีความ อมหวานอมเปรี้ยวนะครับของสตรอเบอรี่เล็กๆแล้วก็ตัดเปรี้ยวครับนิดนึงอันนี้ก็
ใช่ครับ เดี๋ยวลองชิมสตรอเบอรี่
ใช่ผมชิมสตรอเบอรี่ สัก 2-3 มันนะครับ นี่ สตรอเบอรี่มันจะมีความนุ่มนะครับเพราะว่าเป็นสตรอเบอรี่นะครับที่มีความสุกแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
ก็ได้รวมนะครับใครที่อยากหาอะไรที่มัน fresh หน่อยนะครับแต่ อาจจะไม่ได้ชอบแบบเมนูพวกโซดาอะไรเงี้ย
ครับ
เมนูม็อกเทลตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ครับขอเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับผม
ครับผมได้เลยครับ
เมนูนี้สามคนที่เป็นพวกคอเลสเตอรอลสูงครับพวกไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถกินตรงนี้ได้ครับช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ครับลดไขมันได้ครับ
ครับ ครับผม ครับผมได้
ครับ
ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครนะครับที่อยากให้พวกเราเนาะทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเนาะคลิปไหนอยากให้ทำเมนูอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาที่ด้านใต้ได้เลยวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ ครับ
Subscribe ให้ผมด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ